ต่อมากายสังสัคคะครับ ข้อ2นะภิกษุใดถูกราคะหยั่งลงแล้วมีจิตแปรปรวนถึงการเคล้าคลึงกายกับมาตุคามคือจับมือก็ตามจับช่องผมก็ตามหรือลูบคลำอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามเป็นสังฆาทิเสส หลักๆคือราคะในการจับผู้หญิง แล้วก็ไปจับเขา จะจับอะไรก็ตามเป็นสังฆาทิเสสทั้งหมดเลยนะครับ คำว่าจับในที่นี้เนี่ยเอาทุกอาการเลยนะ จับลูบฉุดผลักดึงดัน ไม่ต้องใช้มือก็ได้นะท่าน เนี่ยเจตนาเอาไหล่เนี่ยไปถูกกับตัวโยมผู้หญิงเงี้ยเนื้อกับเนื้อนะครับ เท่านั้นนะถ้ามีอะไรมากัน อาบัติจะเบาลงมา ถ้ากันฝ่ายเดียวถุลใจกันสองฝ่ายทุกกฎ มันจะเบาลงมาเรื่อยๆยิ่งกันหลายชั้นอาบัติยิ่งเบา อาจารย์ถามเมื่อกี้นะกรณีโยมมาจับพระก็ไม่เป็นอาบัติเลยนะครับถ้าพระอยู่เฉยๆให้เขามาจับผมพูดถึงกรณีเช่นไปหาหมอพยาบาลหมอผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดกรณีผู้หญิงจริงๆที่เขาไม่ใช่มีเหตุจำเป็นต้องมาจับอะ พระยืนเฉยๆเขามาลูบคลำไม่ควรนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้าไม่เป็นอาบัตินี่ก็เลยปล่อยให้เขามาลูบเต็มที่เลยนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็ต้องไล่ต้องถีบต้องผลักต้องอะไรออกไปนะครับพระผลักผู้หญิงได้ไหมครับ ถ้ากรณีอย่างเมื่อกี้กรณีที่มีอันตรายต่อพรหมจรรย์ผลักได้นะครับเจตนาผลักออกไป กรณีที่จะถูกทำร้ายก็เหมือนกันนะถูกคนจะทำร้ายอ่ะ ในศาสนานี้ไม่ได้สอนให้คนเป็นคนโง่นะครับไม่ใช่ว่าถูกเขาจะมาทำร้ายจะต่อยก็ยืนเฉยๆให้เขาต่อยไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็ต้องผลักต้องหนีต้องอะไรออกไปอย่างนี้นะ ไม่มีนะครับว่าถูกตบข้างนึงแล้วหันแก้อีกข้างนึงเขาตบไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีคนมาทำร้ายพระอย่างเงี้ยพระก็ต้องไล่ไป บางทีก็ต้องใช้ปากก่อนโยมอย่าเข้ามานะ เขาจะเข้ามาอีกก็เอาของอะไรเขวี้ยงใส่ไล่ไปนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปต่อยกับเขานะครับแหมรอจังหวะเลยมาถึงเตะใส่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ จะได้อาบัติครับ มีความกำหนัดพยายามถูกต้องกายหญิงมนุษย์เป็นสังฆาทิเสสนะครับถ้าไม่ถูกเป็นทุกกฎ ต้องระบุว่าเป็นหญิงมนุษย์ด้วยนะเพราะถ้าเป็นอย่างอื่นจะเป็นอาบัติต่างกันไปนะครับที่เป็นสังฆาทิเสสตอนนี้คือต้องเป็นหญิงมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่เป็นสังฆาทิเสสนะครับ แต่หญิงมนุษย์ตรงนี้เนี่ยต้องโตเป็นสาวๆไหมครับ ไม่นะครับแม้แต่เด็กทารกแรกเกิดเลย ก็ไม่รอดนะครับ แม้แต่เด็กเพิ่งเกิดนั่นแหละเด็กผู้หญิงเนี่ยถ้าพระมีราคะแล้วไปจับเป็นสังฆาทิเสสนะครับ ไอ้เรื่องราคะเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเป็นสาวๆจะราคะเกิดนะท่านเคยฟังไหมครับว่าผู้ชายมีประเภทนี้ด้วยนะไพ่เด็กก็มีบางคนก็ชอบแบบเด็กๆเลย คนชอบสาวๆบางคนชอบแก่ๆก็ยังมีเลยนะครับ ถูกต้องกายหญิงที่ตายแล้วเป็นถุลใจครับ ฉะนั้นศพผู้หญิงเนี่ยพระก็ห้ามไปจับนะ ถูกต้องกายหญิงแต่ไม่แน่ใจ หรือสำคัญว่าเป็นบัณฑะชายและสัตว์เดรัจฉาน นี่ต้องอาบัติถุลใจนะครับ คือที่เป็นอาบัติสังฆาทิเสสเนี่ยต้องกรณีที่เป็นหญิงแล้วก็รู้ชัดๆว่าเป็นหญิงด้วย ถ้าเข้าใจผิดว่าเขาเป็น กระเทย เป็นผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปจับไม่เป็นสังฆาทิเสสนะครับแต่ก็เป็นถุลใจได้ถ้าเกิดมีราคะนะครับ ถ้าเกิดใช้กายถูกต้องของเนื่องด้วยกายหญิงมนุษย์ นี่เป็นถุลใจนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีอะไรมากั้นก็เป็นถุลใจเช่นอะไรไปจับเขาผ่านเสื้อผ้า นี่ถุลใจหรือว่าไปถูกต้องกายหญิงอมนุษย์และบันดา หญิงอมนุษย์ก็คือพวกนางยักษ์นางนาคนางครุฑ เทวดาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าอมนุษย์ที่เขามีเนื้อหนังจับต้องได้ ถ้าไปจับนี่เป็นถุลใจ หรือว่ากระเทยกระเทยก็ห้ามจับนะครับถ้ามีราคะไปจับก็เป็นถุลใจนะครับ กระเทยในเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ได้แยกเหมือนตอนประเภทที่ห้ามบวชนะ กระเทยทุกจำพวกเลย ห้ามไปจับหมดนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมีพระกระเทยจะไปจับเขานะครับ ก็เหมือนกรณีผู้หญิงมาจับอะไรครับถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเขามาจับไม่มีอาบัติครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขามาจับลูบคลำก็พยายามถีบไปนะครับอย่าปล่อยให้เขาทำต่อนะ ใช้ของเนื่องด้วยกายถูกต้องของเนื่องด้วยกายผู้หญิงมนุษย์นะครับอันนี้ต้องอาบัติทุกกฎ คือมีของมาซ้อนสองชั้น นี่ทุกกฎ จำได้ไหมถ้าเกิดซ้อนชั้นเดียวถุลใจ และการถูกต้องกายชายและสัตว์เดรัจฉานตัวเมียนี่เป็นทุกกฎเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายถูกต้องไม่ได้นะตัวนี้คือมีกำหนัดไง มีราคะในการจับผู้ชาย ก็เลยเป็นทุกกฎ ฉะนั้นถ้าเกิดจับผู้ชายแต่ไม่ได้มีราคะแบบนี้นะครับไม่เป็นอาบัตินะ เช่นอะไร เช่นนวดพระเถระตามวินัยเวลาการกราบพระเถระเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆก้มกราบเลยนะครับท่านเคยฟังเรื่องนี้ไหมครับอยู่ในวินัยปิฎกปริวาร วิธีการกราบมีองค์ห้า หนึ่งคือ ห่มผ้าเฉียงบ่า ถ้าจะกราบพระเถระแบบจริงจังนะท่านต้องห่มจีวรให้เรียบร้อยนะครับห่มเฉียงบ่าประคองอัญชลีประคองอัญชลีก็คือเนี่ยอยู่ที่หน้าผากนะครับ ประคองอัญชลีในคัมภีร์จะพูดถึงการพนมมือไว้ที่หน้าผากนะ ใช้มือทั้งสองข้างนะครับนวดเท้าพระเถระทั้งสองข้างนึกภาพออกไหม ก้มลงไปแล้วก็นั่งยองๆนะนั่งยองๆแล้วก็นวดเท้าพระเถระนะครับ ตั้งความรักความเคารพพระเถระแล้วค่อยกราบลงไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นพระที่ท่านรู้วินัยท่านเรียนมาท่านจะทำอย่างนั้นกันนะครับจะมีการนั่งยองๆนวดเท้าพระเถระก่อนแล้วก็ค่อยกราบนะครับจะไม่ใช่กราบเลย แล้วก็ถ้าบางที่ท่านยังจะ จริงจังกว่านี้นะผมเคยเจอพระกัมพูชานะท่านมีธรรมเนียมอย่างนี้ด้วยนะครับท่านชอบเอาหน้าผากมาแตะที่เท้า พระเถระนะครับ คือเป็นการแสดงความอ่อนน้อมอย่างที่สุดเลยนะ ฉะนั้นแบบนี้มันถูกได้นะครับหรือการทำวัดพระเถระบางอย่างบางทีลูกศิษย์ลูกหาก็อาบน้ำให้ครูบาอาจารย์นะ ถูตัวถูอะไรให้เลยนะ ทำได้นะครับแบบนี้คือถ้าเกิดไม่ได้กำหนัดอ่ะผู้ชายไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวเมียตัวนี้ห้าม เพราะเป็นอนามาสวัตถุ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรเนี่ย แม้แต่เป็นสิ่งของห้ามจับเลย ฉะนั้นหมาแมวนะตัวเมียเนี่ย พระห้ามไม่จับนะครับ ถ้าจะจับใส่อะไรรองก่อน อยู่ถุงมือหรือว่าอะไรก็ว่าไปลองก่อนนะครับฉะนั้นเวลาจะเห็นหมาแมวจะไปไล่มันอย่างนี้ไปอุ้มมันออกอย่างนี้นะท่านดูก่อนว่าตัวเมียตัวผู้นะครับ ถ้าตัวเมียก็เอาอะไรรองก่อนหรือว่าให้โยมช่วยไล่ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาอะไรเขวี้ยงไล่มันก็ได้ เขวี้ยงอย่าให้ถูกนะเขวี้ยงห่างๆให้มันกลัวนะครับ อนุวนาบัติครับภิกษุผู้เมื่อหญิงมาถูกต้องเข้าแม้มีความต้องการจะเสพไปที่นี่ถึงเสพสัมผัสนะ แต่ไม่ได้พยายามด้วยกายจะรู้สัมผัส ไม่เป็นอาบัติเลยครับ ที่พูดได้ฟังเรื่องพยาบาลหมอผู้หญิงไง เขามาจับพระอย่างนี้นะ แม้พระเห็นเขาสวยนะอยากจะถูกต้องเขากันแหละแต่อดใจได้ไม่ขยับตัว ปล่อยให้เขามาถูกเนี่ยไม่เป็นอาบัติเลยนะครับ แต่สำคัญว่าพระจะไปขยับตัวอะไรให้มันไปถูกเขามากขึ้นนะอยู่ที่ตัวพระนั่นแหละครับว่ามีการขยับเขยื้อนตัวให้มากขึ้นไหม ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเองจริงๆนะก็ขอให้เขาใส่ถุงมือ ข้อ2ภิกษุผู้ต้องการจะพ้นนะครับก็ได้ผลักผู้หญิงออกไป เช่นจะมากอดพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องรีบผลักรีบถีบออกไปนะครับคือปกติถ้าเกิดพระทำร้ายคฤหัสถ์เนี่ยมีบัตรทุกกฎนะครับ พระทำร้ายพระด้วยการปจิตตี เรียกว่าปหาราสิกขาบทนะแต่ถ้าเกิดพระทำร้ายคฤหัสถ์ทำร้ายรูปสัมบันเป็นทุกกฎ แต่กรณีที่ต้องการจะพ้นไม่มีอาบัตินะครับ ต้องการจะพ้นเช่นเอาอะไรเขวี้ยงไปเอาเท้าถีบเอามือผลักอะไรพวกนี้จะพ้น ภิกษุไม่จงใจไงไม่ได้ตั้งใจจะถูกนะครับมือไปโดนผ้าไปโดนนะครับ ภิกษุไม่มีสติ มีสติเช่นอะไรอ่ะคิดอะไรเพลินๆนะ เอาไปมาไปถูกจับมือผู้หญิงแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ภิกษุไม่รู้นะครับ ไม่ยินดีคือไม่ได้ยินดีจะไปถูกต้องผู้หญิงองค์ห้า องค์สำคัญมากนะครับทำให้เราวินิจฉัยอาบัติได้ว่าเป็นอาบัติหรือเปล่า องค์ห้า หนึ่งหญิงมนุษย์ สอง พระต้องรู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วยเห็นไหมจำได้ไหมที่ในจำแนกอาบัติอะ ถ้าเขาจะผิดว่าเขาเป็นกระเทยเป็นผู้ชายเนี่ยไม่เป็นอาบัติสังฆาทิเสสนะ สามกำหนัดในการถูกต้องกายเขา ราคะมี11อย่างจำได้ไหมครับ ราคะที่จะเป็นอาบัติสังฆาทิเสสข้อนี้ได้ต้องเป็นราคะในการถูกต้องผู้หญิงด้วย ข้อ4พยายามด้วยความกำหนัดนั้นนะครับ ก็คือกำหนัดในการเข้าพึงกายใช่ไหมแล้วก็มีความพยายามไปถูก ข้อ5ก็คือมีการถูกไปแล้วนะครับจับมือเป็นต้น หญิงรู้กำหนัดพยายาม ถูก นะง่ายไหมครับ5ข้อนะครับ นี่แหละก็จะวินิจฉัยอาบัติเองได้แล้วว่าเราเป็นอาบัติหรือเปล่านะครับ